มื้อนี้ก็สิมีเมนูมานำเสนอจ้าพี่น้อง เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นก็อยากกินซุปหน่อไม้จ้า
น้ำปู ขวดน้ำปูใส่กันจักหน่อย ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ใส่เข้าไป
เพิ่นบอกว่ามื้อนี้อยากกินซุปหน่อไม้ใส่น้ำปูตำพริกถ่าเด้อ เพิ่นว่า โอ้ย ข้อยก็บ่รอเลยจ้า ข้อยก็เลยเฮ็ดไปก่อนลาวจ้าพี่น้อง
เสร็จแล้วก็เอาหน่อไม้ซุป
พอโขลกพริกแล้วข้อยก็เอาหน่อไม้ใส่เรียบร้อยเลยจ้า
ตำเข้าไปด้วย
ใส่เรียบร้อยก็โขลกโคเล่โคเล่โคเล่ให้เข้าเนื้อเข้าเครื่องเนาะจ้ะพี่น้อง ให้มันเข้ากัน ให้มันแซ่บ ให้มันนัวเข้ากัน โอ้ย โคเล่โคเล่ไปเลยจ้าพี่น้อง บ่ต้องท่าเลย
ขาดน้ำปูอีกหน่อยนึง ต้องใส่อีกหน่อยนึงน้ำปู ใส่ผงนัว ปรุงตามใจชอบ ใส่ผงนัวเข้าไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายๆ มันยังแซ่บ เติมน้ำปลาอีกหน่อย
บ่ต้องปรุงหยังหลาย เพราะว่าน้ำปูเฮาก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้า มันมีความนัวอยู่ในโตแล้วน้ำปู ใส่เข้าไปก็โขลกเข้าไปเท่านั้น
ชิมเบิ่งก่อน แซ่บบ่ แซ่บล่ะ ผักสวนครัวที่เฮาปลูกเองพี่น้อง จะเป็นผักหอมเปรย์กับใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอมใส่เข้าไป ให้มันแซ่บ เรื่อยจ้า น่ากินนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟเลย น่ากินบ่ผม นี่จ้า น่ากินบ่จ้า ซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ใส่น้ำปูจ้า น่ากินบ่จ้า ซุปหน่อไม้ใส่น้ำปู ก็จะประมาณนี้ละจ้าทุกคน ไปกินข้าวนำกันเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อไป จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะจ้า ยายแสงก็ขอขอบคุณหลายๆ เลยจ้า ขอบคุณค่ะ